กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสองกลุ่ม มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เริ่มจากเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในนะครับ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับ อธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้เปิดเผยว่านะครับ ได้อนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง การชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งนะครับ หรือเงินส่วนต่างข้าวในงวดที่ ยี่สิบแปด นะครับ โดยมีมติจ่ายส่วนต่างให้กับเกษตรกรนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับ ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และคณะกรรมการนะครับ มีมติจ่ายเงินส่วนต่างสำหรับข้าวจำนวน สี่ ชนิดนะครับ ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี และข้าวเปลือกเหนียวนะครับ เพราะยังมีราคาต่ำกว่าราคาประกันรายได้ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ไม่ได้มีการจ่ายชดเชย เนื่องจากสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ สำหรับผลการพิจารณาราคาตลาดปัจจุบันกับราคาที่ประกันรายได้ มีดังต่อไปนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดหกศูนย์ บาทนะครับ มีส่วนต่างตันละ สองพันสี่ร้อยสี่สิบจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ตันละ เก้าพันสองร้อยแปดสิบจุดห้าเจ็ด บาทนะครับ มีส่วนต่างตันละ เจ็ดร้อยสิบเก้าจุดสี่สาม บาทนะครับ และข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดสอง บาทนะครับ มีส่วนต่างตันละ สามร้ ร้อยสามสิบหกจุดสองแปด บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับมีส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดสองหก บาทนะครับ ขณะที่นะครับเกษตรกรจะได้รับเงินส่วนต่าง สูงสุดสำหรับงวดที่ ยี่สิบแปด ดังต่อไปนี้เลยนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับได้รับสูงสุดนะครับ สามพันเก้าร้อย สี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ส่วนข้าวเปลือกเจ้านะครับได้รับสูงสุดในงวดที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ และข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับได้รับสูงสุดในรอบนี้นะครับ แปดพันสี่ร้อยเจ็ด บาทนะครับและข้าวเปลือกเหนียว ได้รับการชดเชยสูงสุดในงวดที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดจุดหนึ่งหก บาทนะครับสำหรับเงินประกันราคาข้าวในงวดที่ ยี่สิบแปด และ งวดตกค้างก่อนๆนะครับทางธนาคารธกสนะครับจะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนางมาริกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผย ว่านะครับจากนโยบายประกันรายได้เกษตรกรนะครับโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ล่าสุดนะครับมี ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับโดยนายจุรินทร์ให้แจ้งเกษตรกรว่านะครับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่เจ็ดนะครับสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่มีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและมีกำหนดเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยส่วนต่าง รอบจ่ายเงิน ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชนิด เมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่กิโลกรัมละ แปดจุดสี่หก บาทนะครับจะได้รับการชดเชยส่วนต่างที่กิโลกรัมละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทหรือกิโลกรัมละ สี่ สตางค์นะครับ และได้รับการชดเชยสูงสุด ครัวเรือนละนะครับ แปดร้อยห้าสิบห้าจุดหกศูนย์ บาทนะครับโดยมีเกษตรกรที่จะได้รับ การชดเชยในงวดนี้นะครับ สองหมื่น หนึ่งพัน เจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนนะครับ จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ แปลงนะครับและ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสาม ไร่นะครับครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั้งสองกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับและเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับทางธนาคารธกส ก็จะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวและเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไป สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ